มีใครเติมน้ำมันแบบนี้กันอยู่บ้างครับ ซื้อมา สาม ลิตรเติมได้สัก สอง ลิตรได้มั้งนะหกหมดนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำเป็นแกลลอนถังน้ำมันสำรองนะครับนี่ตัวนี้นะไม่มีหกแน่นอนครับ เพราะว่าเขาเป็นแกลลอนที่มาพร้อมกับหัวจ่ายเดี๋ยวผมแกะให้ดูครับนี่เขาจะใส่มาแบบนี้เราก็หมุนออกมานะครับด้านในก็จะมีตัวหัวจ่ายตัวนี้ก็จะมี safety valve นะครับเวลาที่เราใช้งานเนี่ยจะต้องออกแรงกดแบบนี้ ข้อดีของเขาเลยเราเหมือนมีหัวจ่ายเคลื่อนที่ครับก็สามารถใส่ลงไปแบบนี้เราก็เปิดน้ำมันใส่ลงไปได้เลยนะครับน้ำมันไม่มีหกนะเวลาที่เราตั้งแกลลอนทิ้งไว้แล้วมันเผลอล้มแบบนี้น้ำมันไม่หกไม่ไหลไม่ซึมออกมาแน่นอนครับดีมากๆมาเดี๋ยวผมใส่น้ำมันแล้วก็ทดสอบให้ดูกันดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่ๆลองดูนะครับผมออกแรงกดนิดนึงน้ำมันก็จะไหลออกมาแบบนี้เพราะฉะนั้นในตอนที่เราใช้งานนะครับก็สามารถเอาไปจ่อตรงขอบถังได้เลยจากนั้นออกแรงกดนิดนึงครับน้ำมันก็จะไหลออกมานะเวลาที่เราเติมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็แค่ปล่อยมือนะวาล์วมันก็จะกลับมาอยู่ในสถานะปิดเหมือนเดิมนะครับเนี่ยพกพาไปใช้งานได้ง่ายมากๆน้ำมันไม่หกแน่นอนครับ